สวัสดีครับพ่อลีครับ
สวัสดีครับ
หมอรวยก็มาเล่นนำพ่อลีนะครับ มาสอบถาม
อากาศดีๆ เห็นหมอรวยอีกแล้ว
มาสอบถามแนวทางเลขลูกชายนะครับ แต่ว่าพ่อลีก็ว่าฝันดีดีกันนะครับ เอาเลขพ่อลีก่อน แต่ค่อยเอาเลขลูกชายนะครับเนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้ว่าพ่อลีฝันว่าไงครับผม
ตอนฝันแต่หน้านี่บ่แม่นมื้อคืนนี่ ฝันก่อนมื้อคืนนี่ มื้อหนึ่งฝันว่าอั่น เขาว่าตีเด็กน้อยก็หัวแตก ตีหลานก็หัวแตก เขาเลยเอาผู้ใหญ่บ้านกำนันไปเว้าไปคุยกัน สิปรับไหม 200,000 ว่าอัน ว่าบ่มีเงินพอ เขาเลยว่าสิให้เอากับลูกสาวเขา คันบ่มีเงินพอ เอามันนี่ไปเกี่ยวหยังกันก็เรื่องนี้ นั่นล่ะ พอยังนี่แล้วบอกไปซื้อดอก สิเอากับเราเอาจังได๋เอาก็ได้เอาโลดมันว่า สิให้ลูกเอา ลูกบัดสิเอาอีหลีบัดนี้
ลูกสาว
ลูกสาวคุ้มเอา ปฏิเสธเขาอย่างบักคัก บัดนี้มันเลยว่า เออ เบิ่งทรงคือสิเป็นไปบ่ได้ดอก มันว่า คันเช้านี่ก็ไปส่ง ไปส่งหนูเนี่ย สิให้ไปส่งเนี่ย ถามเมีย เมียว่าให้ไปส่งอยู่ ไปโลด ไปส่งโลด ตอนนั้นกำลังเฮ็ดข้าวอยู่กับเมียที่เขามาบอก เฮ็ดข้าวสูงประมาณเพียงคอ มีแต่ข้าวอัน ข้าวเขียว
ข้าวเขียว
ข้าวเขียวแล้ว มันกำลังม่านแหม มันหม่องรอท้องมันเป็นเหลืองไอ้ไห้ไอ้นี่ไปหมดมัน
เอาเริ่มเหลืองแล้ว
เออ หม่องท้องมันกำลังเริ่มเหลืองเริ่มหยังแล้วเด้
เป็นห่วงไหมพ่อ
บ่ แต่ว่าแห่งท้องมันเหลือง เหลืองคือสิแตกแล้ว สิออกแล้ว เขามาเอิ้นไปคุยกันนั่นล่ะ บัดนี้มันว่าเป็นไปบ่ได้ มันก็เลยให้ไปส่ง เลยว่ามันว่าสิกลับกรุงเทพฯ สิให้ไปส่ง ไปส่งใส่หลัก 19 แนวนี้ บ้านเฮามันมีหลักกิโลที่ 19 แม่นบ่ล่ะ อยู่อันหม่องอันศาลาหม่องนี้ มันสิไปรอรถอยู่นั่น ก็เลยไปส่งมันหลัก 19 นั่นล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ อีกฝันเรื่องหนึ่ง ฝันเรื่องหนึ่ง ฝันเมื่อคืนนี้เด้บัด ฝันว่าเจ้าของนี่กับเมียไปนำกัน ไปประเทศอันคนผิวดำ ประเทศไอ้
แอฟริกา
แอฟริกาคือแถวหยัง ไป โอ้ ว่ามันสกปรกแต่ตัวคนบ่แม่นตัวดำๆ อันหม่องใดดำหม่องใดเปื้อนมันก็ย่างไปเมื่อซุมนี่ก็ย้อนมันดำเลย ไปเบิ่งวิธีการอยู่ของเขา เขาก็คือบ้านเฮาล่ะ ไปหาซิดเบ็ด มีหม่องหนึ่งเขาว่ามันปลาหลาย มันเป็นไอ้ผักตบชวา เป็นมีจอกนำ เขาก็เลยเอามีดลงไปฟัน ฟัน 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 เฮ็ดเป็นคือน้ำสางกลม รูดคือน้ำสางเลย แล้วเขาก็ไปยืนอ้อมคนผิวดำ ไปยืนอ้อมแล้วพากันเดเบ็ดลงไปซิดนั่น มีแต่ผู้ได้ปลาเต็มถุงพลาสติกนี่ไง ได้ปลาได้หลาย หมอหนึ่งซิดเบ็ดแต่ว่าข้ายืนเว้าอีหยังอยู่ เอาเบ็ดจุ่มไว้ พ่อใหญ่ลีเลยย่างไปใกล้คันเบ็ด เหลียวเบิ่ง เอ๊ะ คือเป็นเบ็ด คือเป็นนุ่มน้ำนุ่มน้ำ ก็เลยจับคันเบ็ดมัน เมื่อปลามันก็ดึงคันเบ็ดเนี่ย เจ้าของนี่ดึงไว้ มันดึงนุ่มๆๆๆลงไปแม่นบ่ล่ะ ดึงมันขึ้นมา เลยยกขึ้นเป็นปลาดุกตัวบักใหญ่เหลืองอ้ายหายเลย คือจั่งปลาดุกบ้านเฮาหั่น แล้วมันเป็นหนวด หนวดมันเป็นสีเหลืองๆเลยเด้
ครับ
เป็นหนวดเหลืองหนวดหยัง ยกให้เขาเบิ่งว่าเบ็ดผู้ใด อ๋อ ของผมเองครับ เพิ่นว่า บักนั้นย่างมาจับเอา มันน่ะมาปลดก็ได้จับเบิ่งนำมันอยู่ ป๊าด ปลาอิหยังคือเป็นซี้ บ่เคยเห็นเด้ ปลาอิหยังคือเป็นหนวดเหลืองๆจังซี้ มันแนวกินได้บ่ ก็เลยว่า นี่ล่ะตามที่ฝันหมอรวย
ก็เลย
ก็เลยคิดว่าไปหลัก 19 นี่ คิดว่ามันสิแม่นเลข 19 ตามฝัน คันเว้าตามเรื่องฝันมาที่
ครับ
หมอรวยให้สัมภาษณ์หมอรวยไป มันสิเกี่ยวแต่หม่องเลข 19 ไอ้ที่ว่าให้หมอจอย หมอจอยเอาลูกมาให้นั่นก็คิดว่า มันก็น่าสิเป็น 19 อีก เพราะว่าผู้เฒ่าที่ได้ลูกน้อย แล้วอีกอย่างหนึ่งมันสงสัยหม่องแต่ว่าอันปูสาดให้เขานั่งสองคน ในใจนี่คันว่ามัก 44 คิดว่าสิมัก 44 เลยพุ้นเด้ เพราะว่าผู้หญิงมันนั่งอยู่สาดสองคน ความหมาย
ครับ
นี่ล่ะ มีแค่นี้ล่ะ
เพราะว่าในล่าสุดนี่มีสองฝัน
มีสองฝัน
ฝันเรื่องแม่เตี้ยกับลูกสาว
แม่น
ให้เอาเนาะ ไปตีลูกเขาสองคน
แม่น
พอลี่ตีว่า ตีตัวใดให้ตัวนี้ ให้ฝันแรก เอาฝันแรกก่อน
คิดว่าเป็นในเลข 19 เพราะว่าไปส่งมันหลัก
ส่งหลัก 19 เนาะ
แม่น แล้ว ไปส่งมันหลัก 19 เด้อ
เออ หลักที่สอง อันที่สองเด้อ
อันที่สองนี่ คิดว่า 70 80
70
เพราะว่าเขาไปตัดอันปลาเป็นวงกลมแล้วไปเอาได้ปลาขึ้นมา
วงกลม ได้จับเอาบ่พ่อ
ได้จับเอา
คือว่า 078 ว่าซั่นบ่
จับใส่ถุงซอยเขาพุ้นเด้
เออ 078
แล้วแต่ว่ามันแปลกอันเดียวคือว่ามันมีหนวด หนวดมันสีเหลือง เลยได้ถามเขาอยู่มันกินได้บ่ล่ะ
มันให้ลักษณะนี้เนาะ มันต้องเป็นเลขสามตัวพอ แต่ค่อยตัดเอา
เจ้
แล้วเป็น
บ่ฮู้
เออ พอ
แต่บ่ฮู้ว่าสิตีว่าไง
พอลี่คิดเลย
คิดว่าจับนี่มันเป็น 7
เออ ปลาแปด ปลาดุก มันมีเกล็ดเด้
ไอ้มองอันนั้นนี่มันเป็น 0
เออ เออ
แล้วก็เลยว่า 70 80 ไป ปลานี่เป็น 8 อยู่แล้วนะ
เอาสิจะไปหมอรวย
คันตีเป็นสามตัวก็อยู่ในนี้ละ
ขอตีซอยเนาะ
เออ ใน 70 80 นี่
ศูนย์ พอเฮาเฮ็ดบังตุกเบ็ดก่อน เฮาต้องศูนย์ก่อน
เออ เออ
078 087 เอา 78 เนาะ เดี๋ยวตีละ เฮาก็ตัดคือพอลี่ว่าบัดนี้ ตัวตาลายบัดนี้
คันแม่นสามก็มีสามเทียสามตัวนี่
มันจะเป็นตัวนี้เท่านั้นนะพ่อ
แม่น แม่น
แม่นบ่ พอลี่คิดคือผมบ่
ก็คิดว่าจังซี่ล่ะ
โอ้ 78 ให้ตัดให้เด้อ ตัวเดียว <laughs> ลืมตัวละ งามๆ
เฮ้ย งามบ่มักเลย 78 มักอีหลีอันซุมมีศูนย์ติดเด้
ติดศูนย์เนาะพ่อเนาะ
คิดว่าติดศูนย์ข้างล่าง
เอานะครับ บ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ เฮาก็กันไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ
ครับ
แสดงว่างวดนี้มีสองความฝันเนาะพ่อเนาะ
สองความฝัน
ก็มีฝันแรก ฝันเกี่ยวกับแม่เตี้ยนะครับ แม่เตี้ยนี่ว่าพ่อลีไปตีลูกเขาเจ้านะสองคนนะครับ ให้บ่มีเงินให้ สิแต่ง 200,000 นั่นพ่อ
เขาสิให้เสีย 200,000 บ่มีเงิน เขาเลยสิให้
แต่ง
เอากับลูกสาวเขา
ว่านี่ก็เลยบ่ได้เอา ให้บ่ได้เอาอีกก็ให้ไปส่ง
ให้ไปส่งหลัก
ส่งหลัก 19 นะครับ แล้วก็เลยตี ก็เลยลงให้เป็น 1991 เนาะ เพราะว่าไปเขียน 19 ว่ากลับไว้เลขไว้เถอะ
เพราะว่าบอกครับที่บอกว่าไปส่งหลัก 19 นี่
ครับ
เว้ย หลัก 91 ตัวนั้น
โอ้ย เดี๋ยว
หมอรวยมันเร็วพอดีกันเลย
เร็วแต่ครับเรียกนะครับ เอา เขาอยากให้กลับที่เนาะ ก็ซื้อกะ ซื้อ 9119 ละไปพี่น้องนะครับ แล้วก็ 078 เป็นฝันไปแอฟริกานะพ่อเนาะ
ไปแอฟริกาไปกับเมียพร้อม
แล้วก็
ไปเบิ่งวิถีเขา
วิถีเขาแล้วไปไอ้ฟันจอกฟันแหนเนาะ ฟันอันผักตบเป็นวงกลม
แม่น
ตกเบ็ดเนาะ ได้ปลามา
เขาสิตกเบ็ดไปยืนอ้อมวงกลมเลย
ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
เขาได้ปลาหลาย มีแต่ผู้ได้หลายใส่ถุง แต่ว่าอันที่ได้ตัวหนึ่งนี่คือ
พอลี่
ไปจับเบ็ดเขา เออ
โอ้ ได้ปลาดุกใหญ่เนาะ
เออ ได้คิดว่าได้ตัวหนึ่ง
ครับ ก็เลยว่า 078 เพราะว่าบังตัดมันเป็นกลมเนาะ
แม่น
ปลานั่นก็เจ็ด แล้วก็ปลาดุกก็บ่มีเจ็ดพร้อมเด้ จับเจ็ดเนาะ
จับนี่
จับเจ็ด ปลาดุกแปดนะครับ ก็ตัด แม่น 70 80 แล้วก็ 78 เด้อนะครับ ส่วนพอลี่ว่าเพิ่นมักติดศูนย์ แต่ติดศูนย์คือ 70 กับ 80 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะพ่อ ตัวมักเนาะ
แม่นครับ
นี่เป็นฝันพอลี่เด้อนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ แต่ให้หมอรวยขอฟันนะพ่อเด้อ ขอฟันแบบเฉียงๆ ฟันเอียงๆ นะ ฟันเอียงหน่อยหนึ่งนะพ่อเนาะ ผมว่า 078 หรือ 70 80 เนี่ยให้ไปเที่ยวฝั่งลาว
โอ้
ไปเที่ยวฝั่งลาวเพราะว่า
เพราะว่ามันไปต่างประเทศ
เที่ยวเพราะว่าไปอันจีนน่ะมันออกอยู่ได้ 46 มันออกลาวอยู่
เออ แม่นอี
บอกว่าบ่ไปจักมื้อนี่ล่ะ ออกเลยเด้ ออก 46 ลาวเด้มื้อ
ติ
เออ แต่บ่ได้ออกเป๊ะๆ แบบว่างวดฟันปุ๊บก็ออกปุ๊บ บ่แม่นกะที่เหรียญมาหนึ่งงวดหนึ่งสองงวดเลย
นี่ก็บ่แน่นี่
อันนี้ไปต่างประเทศเดี๋ยวนี้นี่
ไปต่างประเทศอีกเด้นี่
ครับ ก็เลยว่า อัน 078 70 80 พอนี่ลาวนะครับ ต้องไปเที่ยวลาวเนาะ มื้อนี้วันหยังหรือพ่อ พฤหัส มื้ออื่น มื้ออื่นเด้อพี่น้อง ผมก็ลงให้พ่ออยู่เด้อมื้อนั้น มื้อก่อนมื้อหนึ่งล่ะลง เอฟซีอาจจะบ่ได้ตาม
อ๋อ
บ่ได้ตามไปเที่ยวลาว มื้อนั้นได้ลงอยู่
อ๋อ
ได้ลงย้อนหลังอยู่นะ ว่ามี 46 อยู่ แล้วมื้อต่อมามันก็เลยออก มันก็ออก 46 อีหลี ออกฝั่งลาวล่ะ วันพ่อมารีมาเว้านี่ ว่าไปเที่ยวแอฟริกาเนี่ยก็เลยคิดทันทีนะ เว้ย
เป็นจังได๋จังไปฮอดแอฟริกา
เฮาว่าไปเที่ยวต่างประเ
แม่นแม่นครับ ตัวนี้เด้อพี่น้องนะครับเนาะ วันศุกร์สิฮอดนี่เด้อนะครับ 7078 เนี่ยนะครับ ส่วน 9119 อาจเป็นรัฐบาลไทยก็ได้เด้อนะครับ หรือในนี้อาจจะเป็นรัฐบาลไทยก็ได้ บ่มีใครบอกถูกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ก็ไปเที่ยวฝั่งลาวก่อนก็ได้นะครับ ไปเที่ยวนี่ก่อนก็ได้ ฮานอยก็ได้นะครับ แต่ทางพ่อลีฝันแบบนี้มันเคยเข้าจังๆ เลยล่ะพ่อ งวดว่ามาโดนนี่ละ 46 นี่ละ
อ๋อ
นะครับ มื้อนั้นลง รู้สึกว่าจะลงอีกก่อนมื้อหนึ่ง มื้อต่อมาก็เลขออก แต่เอฟซีบ่ได้ตาม
แต่ว่ามันยังซื้อบ่เป็นแนวหมู่นั้น ซื้อในคลิปว่านี่ ซื้อในอันนั้นมานี่แหม
เอาในอากาศเออ
ในแอป
ในอากาศเนาะ เอานะครับ วันนี้พ่อลีก็ฝันดีๆ นะครับ เป็นแนวทางพ่อลี ก็ลองไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนเด้อนะพี่น้องนะครับ หรือจะไปซื้อรัฐบาลไทยก็ได้ ขอให้โชคให้หมานนะพ่อลีในวันนี้เด้อนะครับ ถือว่าฝันดีนะพ่อเนาะ
ครับ
เฮงๆ ปังครับ แล้วร่ำรวยสุขสุขครับ